สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูติวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว English on Tour รั่วยกห้องวันนี้ครูติวจะพามารู้จักกับ A An แล้วก็ The อยากรู้แล้วว่าเป็นยังไง ตามมาดูกันเลยค่ะ
A A หรือ a นะคะ ใช้นำหน้านามทั่วไป แปลว่า 1 คน 1 ตัว 1 อัน 1 แห่ง หรือบางทีไม่ต้องแปลก็ได้ เป็นการกล่าวถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบลอยๆ โดยตัว A เนี่ยนะคะ จะใช้นำหน้าคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง Man ผู้ชายหนึ่งคน M เป็นพยัญชนะใช้ A นำหน้านะคะ A dog สุนัขหนึ่งตัว A bird นกหนึ่งตัว A school โรงเรียนหนึ่งแห่ง A car รถหนึ่งคัน A snail หอยทากหนึ่งตัว A crocodile จระเข้หนึ่งตัว A fox สุนัขจิ้งจอกหนึ่งตัว ส่วน an นะคะ an ใช้นำหน้าคำนามทั่วไปเหมือนกันค่ะ แปลว่า 1 คน 1 ตัว 1 อัน 1 แห่ง หรือบางทีไม่ต้องแปลก็ได้เช่นเดียวกัน เป็นการกล่าวถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบลอยๆ แต่ต่างกับ A ตรงที่ว่า an เนี่ยนะคะ ใช้นำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยสระ A E I O U 5 ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น an elephant ช้างหนึ่งตัว an ice cream ไอศกรีมหนึ่งโคน an umbrella ร่มหนึ่งคัน an orange ส้มหนึ่งผล an ant มดหนึ่งตัว an apple แอปเปิ้ลหนึ่งผล
จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ A และ an ทั้งสองตัวนี้นะคะมีความหมายเหมือนกันนั่นก็คือ แปลว่า 1 คน 1 อัน หรือว่า 1 แห่ง ซึ่งเราสามารถแปลก็ได้ไม่ต้องแปลก็ได้ แต่สองตัวนี้ต่างกันก็คือ A จะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ ส่วน an จะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ 5 ตัวคือ A E I O U ส่วน the นะคะ เราจะมาเรียนกันต่อในคลิปหน้า อย่าลืมติดตาม กดรับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราคงหมดลงแล้ว คุณครูคงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ